สวัสดีครับผม JUMBOH GUITAR FIRE ครับผมนะวันนี้เราก็มา test นะครับก่อนส่งแล้วกันนะครับเป็น BOSS GT-1 แล้วกันนะครับให้กับน้องชายสุดหล่อเนาะอ่านี่ครับแล้วก็ลงไฟล์เสียงให้ด้วยนี่เลยนะครับฝั่งนี้นะครับที่ลงให้แล้วเนาะอ่าตั้งแต่ ยู หนึ่ง เลยนะครับเห็นไหมครับจะมีชื่ออยู่เหมือนกันนะครับอ่านี่ก็ลงเสริมให้นะครับหลายๆอันเนาะอ่าโอเคครับผมนะใช้งานได้ปกติเลยครับผมนะฮะอ่าให้ดูเลยเนาะอันนี้ผมกดไว้ไว้แล้วนะครับอ่านี่เห็นไหมอ่าให้ดูหน้าจอเลยนะครับอุ้ยมือโดนขอโทษครับ นี่นะครับผมนะก็แล้วแต่เราว่าเราจะตั้งอะไรยังไงอีกเพิ่มเติมอีกนะครับ อันนี้คือผมก็กดให้ดูคร่าวๆนะครับนะครับ กดมั่วๆก่อนนะครับ ขออนุญาตออกก่อนนะฮะเดี๋ยวมั่ว <laughs> นะครับเนี่ยเห็นไหมครับผมเซตชื่อไว้ให้เป็นเสียง clean เนี่ยสมมติเสียง clean เนี่ย clean เจ บี เอฟ อย่างเงี้ยเห็นไหมครับอ่ากดค้างเข้าไปจะเอาอะไรนะครับ ก็หมุนตรงนี้ได้เลยเนี่ยขอโทษนะฮะ เห็นไหมครับอ่าผมหมุนให้ดูเลยเห็นไหมครับอ่าที่สองที่สาม เห็นไหมครับอ่าเพจต่างๆก็กด enter ไปนะครับมันก็จะเลื่อนเพจไปได้นะครับ อ่า volume volume นะเมนูกดได้หมดนะครับ selector เลือกอะไรต่างๆนี่กดได้หมดนะครับ วาเวอร์ใช้งานได้นะครับนะแต่ต้องยืนเล่นนะครับเอฟเฟกเนี่ยเขาออกแบบให้ยืนเล่นต้องกดแรงๆอึ๊บ อึ๊บนะครับต้องกดแรงๆนะครับอึ๊บเห็นไหมไฟติดแล้วเห็นไหมครับบางคนนะครับผมเห็นหลายคนเลยนะครับได้เอฟเฟกไปนะครับนะอ่ะกดยังไงรู้ไหม เนี่ยใช้มือกดไป พี่วาล์วไม่เห็นติดเลยพี่ โอ้โห ตายแล้วนะครับ บางทีเนี่ยนะครับเราต้องเข้าใจด้วยนะเราต้องเข้าใจธรรมชาติด้วยนะครับ การซื้อของงานอะไรเนี่ยคือเอฟเฟกเขาออกแบบมาให้ใช้เท้าเล่นถูกไหม ความแข็งแรงเนี่ยอย่างที่ผมกดให้คุณดูเห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมมันโอ้โหต้องใช้แรงด้วยนะครับนะหรือมันก็สามารถจะตั้งได้ให้กดง่ายขึ้นกว่านี้ก็ตั้งได้นะครับอ่านะครับแต่ใจ บางทีผมเคยเจอเจอเยอะมากประเภทเนี่ย พี่เนี่ยไม่ติดเลยโอ้โหโทษนะครับเนี่ยเขาออกแบบมาให้ไม่ให้เท้ากดครับไม่ใช่ให้มือกดอย่างเงี้ยอ่านะเนี่ยต้องกดเน้นๆแรงๆหน่อยแบบนี้อ่าครับเพราะเวลาคุณยืนเล่นโอ้โหน้ำหนักคุณไม่ใช่เด็กๆแล้วถูกไหมอ่าน้ำหนักเราก็ สี่สิบห้าสิบกิโลกรัมขึ้นแล้วก็เหยียบลงไปทีนึงอย่างเงี้ยเห็นไหมอ่าเขาออกแบบมาให้เราใช้เท้ากดนะครับ เราต้องเข้าใจด้วยนะครับนะครับอ่ะอย่างนี้นะครับอ่ะโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับของการบริการของร้าน JUMBOH GUITAR FIRE นะครับนะเราไม่ได้แค่แบบว่าเอ้ยซื้อมาแล้วขายอย่างเดียวไม่ใช่ เราต้อง take ต้องอ่า test นะเช็คสภาพนะแล้วก็รีวิวให้คุณดูแบบนี้เห็นไหมอ่าเราตั้งเสียงให้ด้วยแบบนี้นี่นะครับเห็นไหมมันน่าซื้อไหม เห็นไหมครับคือหนึ่งคุณได้เห็นของสองคุณได้เห็นการรีวิวสามลงเสียงให้ด้วยสี่คือคุณมั่นใจคุณนอนหลับสบายใจเลยคุณดูคลิปเนี้ยเห็นไหม อ่ะเป็นใครใครไม่นอนหลับสบายใจมั่งบางทีผมซื้อของเนี่ย กระวนกระวายชิบเป่งเลย ไม่มีรีวิว ไม่มีรูปภาพไม่มีหาอะไรเลยนะโอ้จะได้ของหรือเปล่าว่าโอนไปสุดท้ายโดนโจรหลอกเห็นไหมอ่าหลายๆคนเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยซื้อของนะครับก็ต้องดูรีวิวอยู่แล้วเนาะอ่าใครไม่มีรีวิวไม่อะไรก็อย่าไปซื้อ เอาจริงๆครับ เดี๋ยวนี้การถ่ายวิดีโอมันเป็นเรื่องโคตรง่ายแล้วอะหยิบหยิบอันนี้มาก็ถ่ายได้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ซื้อกับคนที่ชัวชัวในกลุ่มเยอะแยะมากมายนะครับ ซื้อไปเลยนะครับนะซื้อกับใครก็ได้นะครับ แต่ขอดูรีวิวเขานิดนึงนะครับ เออ ประมาณนั้นเนาะอ่าเพราะว่าเราซื้อมาเพื่อใช้งานถูกไหมอ่าเราเราไม่ได้ซื้อมาตั้งโชว์ เราจะต้องอ่าต้องการรีวิวให้มันเห็นของให้มันเห็นอะไรหน่อยนะครับ แต่แต่เขาไม่สะดวกก็ไปซื้อคนอื่นไม่เห็นเป็นไรเลยใช่ไหมในกลุ่มมีขายเยอะแยะ เพราะนั้นนะครับนะเอาคนที่สะดวกนะอย่างเช่น JUMBOH GUITAR FIRE เนี่ยนะครับ คุณอยากจะได้อะไร คุณอยากจะขออะไรคุณบอกมาได้เลยนะครับผมถ่ายให้คุณได้หมดทุกอย่างนะครับ นี่เห็นไหมอ่านี่คือการบริการนะครับ มันมันมันคือมันเป็นการกระทำที่เรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ใจเขาใจเราอะเราอยากได้แบบนี้เราก็ต้องทำแบบนี้ให้เขาถูกไหมอ่าผมก็อยากได้เหมือนกันเวลาผมซื้อของเนี่ยผมก็อยากอยากได้แบบนี้อยากได้กดปุ่มให้ดูกดรีวิวให้ดูถ่ายโน่นนี่นั่นเออให้เขาใจชื้นไม่ใช่แบบเอ้ยถ่ายแค่รูปมาสักพักส่งเลขพัสดุมาสักพักบล็อกอะไรเงี้ย โอ้โหเคยเจอไหม อ่าถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับซื้อของเดี๋ยวนี้มันเป็นเรื่องง่ายนะครับถ้าเขาปฏิเสธที่จะถ่ายรีวิวคุณก็ไม่ต้องซื้อแค่นั้นเองจบ คุณฟังผมไว้เลยถ้าเขาว่าเอ้ยไม่สะดวกรีวิวอะไรพวกเนี้ยพวกโจรจะเยอะส่วนใหญ่โจรจะเป็นอย่างเงี้ยอ๋อไม่สะดวกครับผมอยู่ข้างนอกครับอะไรอย่างงี้เอ้ยผมร้านใหญ่โน่นนี่นั่นผมไม่สะดวก ซื้อก็ซื้ออะไรเงี้ยเออคุณไม่ต้องซื้อหรอกเอาจริงๆคุณโอนเงินโอนเงินไปเนี่ยโดนโจรทั้งนั้นอะร้อยละร้อยละร้อยเลยอะแทบจะเป็นโจรทั้งนั้นแหละไอ้พวกไม่มีรีวิวอะนะเอออันนี้เตือนกันไว้นะใครอยากจับโจรเนี่ยนะครับหรือว่าอยากจะ รู้ไต่โจรเนี่ยปรึกษาผมได้ครับ ผม ก็ไม่ไม่เรียกว่าเก่งแต่ว่า ช่องชำนาญดีกว่าอ่าชำนาญทุกรูปแบบคือคุยมาประโยคแรกประโยคสองเนี่ยคือรู้แล้วไอ้นี่แม่งโจรไอ้นี่ไม่ใช่ของจริงเอาจริงๆ ผมเจอมาเยอะมากๆในการซื้อของเนี่ยนะครับ คือผมยิงคำถามมาเนี่ยโจรเนี่ยแทบจะวิ่งหนีผมเลยเอาจริงๆ ใครอยากรู้วิธีนะก็ปรึกษากันได้นะครับ เอาจริงๆครับจริงๆไม่ได้คุยแต่ว่า แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีโจรมาขายของให้ผมเลยจริงๆไม่มีไม่มีเลยนะ เพราะมันรู้ไงเออนะครับรู้ว่าผมจะแบบเอ้ยโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับอืมประมาณนั้นมีแต่คนของจริงทั้งนั้นแหละเนาะอ่ะโอเคจัดไปนะครับขายจริงส่งจริงชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์กับร้าน JUMBOH GUITAR FIRE ฝากด้วยเลยกันนะครับผมว่า Set up Effect นะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนคอร์สคอเทคเนี่ยเห็นไหมโอ้โหวางกันแบบ เกลื่อนเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม คือทุกอย่างเนี่ยมันมีหมดนะครับในห้องผมในโทษนะถ่ายดูเลย นะมันไม่ไม่ไม่พอแล้วนะคุณดูผมมีทางเดินแค่นี้อยู่พิโลกก็รกเหมือนกันอยู่ที่นี่ก็รกเหมือนกันครับนะต้องขอบคุณทุกท่านจริงๆ ขอบคุณเนี่ยนะก็ต้องขอบคุณตัวผมเองด้วยที่ชัดเจนแบบเนี้ย พอเราชัดเจนนะ คนอื่นก็อยากเข้าหาถูกไหมแต่ถ้าเราไม่มีความชัดเจนในความเป็นมืออาชีพของเราเนี่ยแน่นอนครับผม เราอยากซื้อเราอยากเขาเรียกว่าอะไร คุณอยากไปโรงพยาบาลคุณก็ต้องการคุณหมอที่เป็นมืออาชีพรักษาคุณถูกไหมเหมือนกันแหละครับ คุณอยากจะซื้ออะไรสักอย่างอยากจะซื้อกีตาร์อยากซื้อเอฟเฟกต์คุณก็ต้องการคนที่เป็นมืออาชีพแน่นอนครับเหมือนกันนะนะฮะอ่าใจเขาใจเรานะวันนี้เราต้องเข้าใจมนุษย์ก่อนพอเราเข้าใจมนุษย์เนี่ยนะครับ เราจะ ปฏิบัติ ตามในแบบที่เราอยากจะให้มันเป็นประมาณนั้นนะครับในการทำธุรกิจไม่ยากเลย นะครับนะเราต้องเข้าใจมนุษย์นะครับเข้าใจตัวเราเองด้วยว่าเราอยากได้อะไรเราอยากได้อะไรอะถูกปะเราอยากได้อะไรจากแฟนเราอะเฮ้ยเราอยากได้เอฟเฟกต์อะ เราต้องทำไงถูกไหมอ่าเหมือนกันครับผม เราอยากได้ของดีๆเราอยากได้การรีวิวดีๆเราอยากได้ สิ่งที่มันชัดเจนเงินซื้อได้หมดนะครับแต่ขอให้มันชัดเจนอย่างเงี้ยเห็นไหมอ่านะคือคือเนี่ยคนซื้อเนี่ยเวลาผมพูดอะไรอย่าไปฟังอะไรมากมายคือผมพยายามจะถ่ายให้เห็นว่าเอ้ยเวลาคนเนี่ยสมมติน้องเขาโอนตังมาแล้วนะอันเนี้ยนะน้องเขาโอนตังมาแล้วเนี่ยเขานอนดูเนี่ย นะเขานอนดูเนี่ย เฮ้ยพี่จัมโบ้แม่งของจริงว่ะเออเฮ้ยนอนหลับเอ้ยเออเออเดี๋ยวประมาณสัก สามสี่ วันน่าจะได้ของอะไรประมาณนี้สมมตินะเนี่ยคือมันนอนหลับเต็มอิ่มอ่ะคุณ กับอีกคนนึงเอ๊ะมันมีแต่เลขพัสดุว่ะ ไปเช็คอืมมันก็จะเป็นโจรหรือเปล่าวะพอไปเช็คในกลุ่มเอ้าแม่งโจร โดนหลอกถูกปะเนี่ยแล้วยังไงอ่ะแล้วคุณก็เฟลจิตคุณตกแหละเห็นไหมพอจิตคุณตกแล้วคุณก็จะไประบายกันในกลุ่มแล้วพี่ผมโดนโจรหลอกพี่ผมโดนนะพี่ลุงนี้ผมซื้อกับพี่โบก็ดีแล้ว อะไรอย่างงี้อ่ะเออเห็นไหมเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยกลายเป็นคุณทุกข์อีกแต่ถ้าคุณดูกับผมเนี่ยเห็นไหมคุณมีความสุขอ่ะเฮ้ยคุณเออเฮ้ย เออพี่ก็มีตัวนี้ด้วยเดี๋ยวงวดหน้ามาซื้อขายแลกเปลี่ยนเอาเป็น Helix เป็น Boss เอ็ม อี แปดสิบ เป็นอ่าพอร์ต ห้าร้อย เอ็กซ์ อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมอ่านะมันมีความสุขนะครับเห็นไหมอ่ามันแตกต่างกันเพราะนั้นเนี่ยนะครับนะผมก็ไม่ได้พูดอย่างนี้นานละนะฮะ <laughs> อย่าให้พูดเดี๋ยวพูดเดี๋ยวพูดมากพูดมากที่เป่งนะฮะ เดี๋ยวไม่เป็นไรร้านนี้พูดมากอร่อยอร่อยแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงเนาะเราพูดเดี๋ยวอย่าไปฟังอะไรเรามากเราขี้โม้ <laughs> ใครจะว่าโม้ก็เป็น ก็เรื่องของคุณนะฮะเราไม่ได้ซีเรียสนะครับเราเน้นลูกค้าเรานะครับเราทำให้ลูกค้าเราพึงพอใจมากที่สุดแล้วก็เป็นกันเองมากที่สุดแล้วก็ที่สำคัญคือเขานอนหลับคือเขาโอนเงินแล้วเขานอนหลับไม่ว่าจะเป็นเงินมากเงินน้อยอย่าไปดูถูกกัน นะครับนะเงินจะสามสี่ห้าพันหกพันหรือเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยผมก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะครับผมก็ต้องทำให้เขาเห็น การรีวิวนะการเทสของการลงโปรแกรมให้ด้วยอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับอ่าไม่ใช่คุณได้ของไปเอ้ยพี่มันมันปรับไม่เป็นอ่ะยังไงต่ออะไรเงี้ยบางทีเนี่ยคนเขาเล่นไม่เป็นน่ะเราต้องเข้าใจเขาถูกปะเออนะครับนะอ่ะโอเคจัดไปแพ็คของแล้วโอเคจัดไปครับ